โฮมโปรเปิดตัวนวัตกรรมผ้าม่าน HLS Smart Curtain แก้ปัญหาค่าไฟแพง รับรองโดยสลากประหยัดไฟเบอร์ 5 มาพร้อม 5 คุณสมบัติเด่นลดความร้อนบ้านเย็นเร็ว ป้องกันรังสี ปลอดภัยจากสารฟอร์มาลดีไฮด์และสารก่อมะเร็ง ผลิตจากผ้าคุณภาพดี ตอบโจทย์ทุกสไตล์การตกแต่งด้วยสีสันลวดลายหลากหลาย สร้างประสบการณ์อยู่อาศัยที่ดีที่สุด สัมผัสนวัตกรรม HLS Smart Curtain ประหยัดไฟเบอร์ 5 แก้ปัญหาค่าไฟแพงได้แล้ววันนี้ที่โฮมโปรทุกสาขาทั่วประเทศและโฮมโปรออนไลน์
ค่ะ ผ้าม่าน HLS Smart Curtain นะคะ ประหยัดไฟเบอร์ 5 ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไง ก็ต้องบอกว่า มันเป็น key หลักๆก็เลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง สามารถลดความร้อน อันนี้คือ key เลยนะคะ สามารถลดความร้อนเข้ามาในอาคารได้มากกว่านะคะ 17% มากกว่าหรือเท่ากับ 17% อันที่ 1 อันที่ 2 ความสามารถในการป้องกัน UV นะคะ รังสี UVA UVB ได้มากกว่า 90% นะคะ เรามีม่าน 2 ชนิดคือม่าน dim out กับม่าน black out นะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถในการ ลดพลังงาน การใช้พลังงานนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานความร้อนเราลดลงได้แล้ว ความสามารถในการที่ลูกค้าเอาไปใช้ในบ้านแล้วก็สามารถที่จะลดในเรื่องของการใช้พลังงานได้ 1 องศาที่ปรับไฟปรับแอร์เพิ่มขึ้น ก็สามารถที่จะลดพลังงานการใช้พลังงานได้ถึง 10% นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่มีอยู่ในผ้านะคะ เราก็ผ่านการรับรองแล้วว่ามีระดับที่น้อยมาก แล้วก็ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความ คงทนถาวรนะคะ ใช้งานได้นานรวมถึงสีไม่เฟดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง key ที่เป็นความสามารถพิเศษ คุณสมบัติพิเศษของผ้าม่าน HLS Smart Curtain ม่านประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ อย่างที่เรียนแล้วนะคะว่าผ้าม่านน่ะ พอในเรื่องของว่าเราติดแล้ว ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะล็อกความร้อนนะคะ ลดความร้อนได้ 17% แอร์ในบ้านก็ทำงานน้อยลง แอร์ทำบ้านในบ้านทำงานน้อยลง ค่าไฟเราก็เอฟเฟกต์แน่นอนก็คือจะลดลง อันนี้คือเป็นตรรกะเลยค่ะ ค่ะ เรื่องผ้าม่านเนี่ยการติดผ้าม่านหรือการเลือกผ้าม่านเนี่ยพี่ปอนอยากเน้นนะคะว่า 1 เรื่องของ ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะว่าไลฟ์สไตล์ลูกค้าเป็นอย่างไรนะคะรวมถึงทิศทางการตั้ง บ้านของตัวเองหันหน้าไปทางทิศไหนนะคะ ก็จะมีผลต่อการเลือกอย่างที่เล่าให้ฟังอะนะคะว่าสมมุติถ้าบ้านคุณหันหน้าเนี่ยตรงไปเลยตะวันออกหรือตะวันตก คุณเจอแดดแน่ๆทางด้านตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนบ่าย นั่นการติดผ้าม่านจะช่วยให้คุณลดความร้อน โดยเฉพาะผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ 5 เนี่ยช่วยตรงนี้ได้แน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมไลฟ์สไตล์คืออะไร สมมุติไลฟ์สไตล์ว่าคุณเป็นคนที่นอนดึกมากตื่นสาย แล้วคุณอยากได้ นอนให้มันมีประสิทธิภาพในการนอนโดยมีแสงไม่รบกวนเนี่ยคุณติดผ้าม่านตัว black out แสงไม่เข้าเลย นอนสบายยิงยาวถึงเที่ยงก็แสงไม่เข้านะคะ ก็จะมืดคุณก็จะมีความสุขกับการนอน การนอนคุณก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณบอกว่าไม่สิข้างล่างฉันอยากได้แสง ฉันก็ประหยัดไฟได้นะคะ แสงเข้าฉันก็ไม่ต้องเปลืองไฟ ติดตั้งผ้าม่านโปร่งสีขาวๆแสงลอดเข้าได้ อาจจะเป็นอีกชั้นหนึ่งโดยการที่ ผสมกับตัว dim out ก็ได้นะคะ เวลาปิดม่านไปก็แสงอาจจะเข้าได้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าคุณต้องการแสงมากขึ้นคุณเปิด แต่คุณก็มีผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านม่านโปร่งรองรับอยู่ แสงก็จะเข้าเป็นอีกส่วนหนึ่ง ก็ช่วยให้ทำให้มันเป็นฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่สอดคล้องไปกับในเรื่องของการใช้งานนะคะ แล้วเราก็มีตัว smart curtain ตัวอื่นๆ อย่างเช่น ตัวกันไฟลามในห้องพระก็ติดได้ หรือคนในบ้านเช่นลูกคุณเป็นภูมิแพ้ เรามีผ้าม่านที่กันไรฝุ่น หรือ ผ้าม่านที่เป็นในเรื่องของลดการเกาะของฝุ่นนะคะ ซึ่งเหล่านี้มันก็เป็นในเรื่องของผ้าม่านที่เป็นฟังก์ชันหรือนวัตกรรม หรือเป็นผ้าม่านที่เป็น smart curtain ของเราค่ะ อันนี้แน่นอนปอนว่าพี่ปอนว่าเป็น10 ปี เป็น10 ปีนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเรามีสารที่ทำให้การเขาเรียกอะไรการในเรื่องของ UV กัน UV ได้ นั่นก็ทำให้ประสิทธิภาพของผ้าม่านเราอะมีความคงทนนะคะ ต่อแสงที่มันเขาเรียกอะไรแสงเลียนะหรือแสงที่มันเข้ามามันก็จะทำให้ตัวผ้าของเราอะ มันมีความแข็งแรงมากกว่าอย่าง ค่ะ ก็มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ เราก็มีทั้งในสาขาทุกๆสาขา แล้วก็มีในทั้งออนไลน์ด้วย แล้วก็รวมถึงเรามีเป็นผ้าม่านที่เราเรียกว่าผ้าม่านสำเร็จรูป คือลูกค้าพร้อมหยิบจับหยิบมาได้เลยนะคะ ก็อาจจะสอบถามว่าจะซื้อกี่ชิ้นกับพนักงานขายเขาจะช่วยคำนวณให้ ติดตั้งไม่เป็นเรามี home service บริการคุณนะคะ ถ้าหากไซส์ไม่ match กับบ้านไซส์ของบ้านลูกค้าวงกบของบ้านลูกค้า เราก็มีบริการที่ Fit for you นะคะ บริการสั่งตัดตามขนาดที่คุณต้องการได้ พร้อมบริการติดตั้งนะคะ รวมถึงแบบด้วย สมมุติถ้าผ้าม่านของเรามีเป็นแบบผ้าม่านแบบตักไก่หรือม่านฮุก แต่คุณบอกว่าคุณอยากได้เป็น เป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณบอกเรา เราพร้อมที่จะทำให้คุณได้ในราคาที่ดีแน่นอนค่ะ ก็ทาง โฮมโปร ตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะทำตัว Smart Curtain ผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ 5 ตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะสามารถนำไปใช้แล้วก็ใช้ไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นทำให้แอร์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เป็น ทำให้คุณประหยัดไฟได้แน่นอนนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ